ยินดีต้อนรับสู่ Bike Update แหล่งรวมข่าวสารล่าสุดในโลกของมอเตอร์ไซค์ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในตำนานของ Honda ที่กลับมาอีกครั้งในปี 2025 กับ Honda Gold Wing Valkyrie รถที่เต็มไปด้วยพลังดีไซน์ที่ดุดันและความโดดเด่นบนท้องถนน Valkyrie ปี 2025 ยังคงใช้พื้นฐานจากรุ่น Gold Wing อันโด่งดังแต่ถูกปรับให้เป็นครุยเซอร์แบบเปลือยที่ดูดุดันมากขึ้น ถอดเอาชิ้นส่วนทัวริงขนาดใหญ่และกล่องเก็บสัมภาระออก เหลือไว้เพียงเครื่องจักรที่พร้อมจะทะยานไปบนถนนในสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร หัวใจของ Valkyrie คือเครื่องยนต์แบบ 6 สูบนอนขนาด 1,833 ซีซีที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda ให้พลังขับเคลื่อนที่นุ่มนวลตอบสนองทันใจและแรงบิดมหาศาลเหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล พร้อมระบบเกียร์ DCT Dual Clutch Transmission ที่ให้คุณเลือกได้ระหว่างการเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติ หรือควบคุมเองอย่างอิสระ โครงสร้างของ Valkyrie ถูกออกแบบมาให้ต่ำใกล้พื้นเพื่อความมั่นใจในการขับขี่และให้ท่าทางการขับที่ทรงพลังระบบการสะเทือนได้รับการปรับจูนมาอย่างลงตัวเพื่อความมั่นคงและสบายในทุกความเร็ว มาพร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยเช่นระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการยึดเกาะถนนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เรื่องความสบาย Honda ก็ไม่พลาดเบาะนั่งกว้างและต่ำออกแบบมาให้รองรับการขับขี่ระยะไกลได้อย่างดี แม้ไม่มีบังลมขนาดใหญ่แต่การออกแบบก็ยังสามารถลดแรงลมได้ในระดับที่น่าพอใจ เสียงเครื่องยนต์ 6 สูบยังคงให้เสียงคำรามที่ทรงพลัง สมกับตัวตนของ Valkyrie อย่างแท้จริง ในด้านดีไซน์ Valkyrie ปี 2025 สะกดทุกสายตาด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ตัวถังที่สลักเสลาและสีสันที่โดดเด่นมาพร้อมไฟเลดรอบคันและหน้าจอมินิมอลที่ให้ข้อมูลที่จำเป็นอย่างครบถ้วน โดยไม่รบกวนสมาธิระหว่างขับขี่ นี่ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์แต่มันคือการประกาศตัวตน Valkyrie คือรถสำหรับคนที่ไม่ยอมเดินตามใคร ต้องการพลังที่ไม่มีขีดจำกัดและต้องการประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจไม่แพ้รูปลักษณ์ของมัน จบแล้วสำหรับวันนี้จาก Bike Update ถ้าคุณรักมอเตอร์ไซค์เหมือนกับเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวจากโลกสองล้อ ขับขี่ปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า